สวัสดีครับ ผม Lek เดินในป่าครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะ ก็มีตากล้องคนหนึ่งนะ นี่ตากล้องนั่นแหละท่านผู้ชม วันนี้เนี่ย จะเดินทางไปหาท่านพญานาคานะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะได้รู้จักท่านพญานาคาไปแล้วนะ ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาได้มีไข่ไข่ประมาณนี้ท่านผู้ชม เห็นเขาบอกว่าอีกไม่กี่เดือนนะไข่ก็จะฟักแล้วนะ ผมก็จะพยายามไปเฝ้าดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ แล้วก็ท่านผู้ชม เมื่อวานผมได้ข่าวเรื่องแผ่นดินไหวนะท่านผู้ชมนะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะก็ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าอยู่ที่สูงนะ ก็รักและเป็นห่วงท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับไป เพราะท่านผู้ชม ก่อนเราจะเดินทางมาเนี่ยเราก็ต้อง ปีนภูเขาไปก่อนนะ ขอทางค่อนข้างสูง สูงใช้ได้เลย ข้างหลังก็ยังมีมีดท่านผู้ชมนะเอาไว้ป้องกันตัวเอง เราจะลงเหวนี่ นี่ท่านผู้ชม ผมจะบอกท่านผู้ชมว่า เหวตรงข้างล่างเนี่ยเคยมีคนรบกันด้วยนะท่านผู้ชมนะสมัยก่อนเนี่ย เขามาแอบอยู่ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นซุ่มโจมตี หนีนะ ฝั่งขมันก็จะเป็นฝั่งพม่านะพม่าอพยพลงมาแล้วก็มาแอบตรงนี้กันไปไปหมดเลยนะ เห็นปู่ย่าตายายเขาเล่ากันมาแบบนี้นะท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม ใครอะ เฮ้ย เปิดเลย ใครอะ ใครอะ อะไรอะ ใครตามไปเหรอ อะไรล่ะ ข้างบน ข้างบนห้องครู ตกภูเขา คืออะไรอ่ะ อืม ไม้ตีกัน อ๋อมีคนตีกัน ไปไปขึ้นไปข้างบนกันไป อ๋อข้างอ๋อเอ็งหนีลงมา เป็นไรอ่ะโดนอะไรมา โดนไล่ตี ไม่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นใคร ไม่ต้องกลัวนะ เออเออเออ เองเป็นใครทำไม ผ้าถุงเองมันคุ้นๆจัง โอเคโอเคไม่ขึ้นไปแล้วไม่ขึ้นไปแล้ว เองใส่ผ้าถุงของใครน่ะ ฮะ คืออะไร ค่อยๆพูดค่อยๆพูดไม่ต้องตื่นเต้นค่อยๆพูด ของพ่อ ไม่ไอโยโยไอโยนะคิดว่าเชื่ออะไร ของพ่อ กินข้าว อะไรอ่ะ อะไรล่ะผมจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะครับ แม่ขึ้นไปข้างบนนู้น อะไรอ่ะ ผมฟังไม่รู้เรื่องค่อยๆค่อยๆพูดใจเย็นๆไหนค่อยๆอธิบายดิ ไม่สนใจ <laughs> คืออะไรอ่ะ ค่อยๆพูดค่อยๆพูด เป็นอะไรค่อยๆพูดสิ ข้างบนอ่ะข้างบนใช่ไหม มันไล่ทำลายเองใช่ไหม มันทำอะไรเองบ้าง มันตีอ่าโอเคโอเคแล้วก็ยังไงต่อ ไปเราลองไปคุยกันข้างล่างไหม อ่ะไปไปไปลงไปข้างล่างไป ไปลงไปข้างล่างไป ไอ้นี่ลงไปข้างล่างไป ผมพาเขาลงไปข้างล่างกันนะท่านผู้ชมเขากลัวนะไปไปไป นี่ยังไงอะ ไปไปไปค่อยๆลงมานะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เหมือน เหมือนผ้าถุงของเมาคลีนะท่านผู้ชม เมาคลีไง ทำไมอ่ะ ยกขึ้น เอาเป็นพ่อเองเหรอ เฮ้ย ท่านผู้ชม เขาบอกเขาเป็นลูกของเมาคลีนะ เอาพ่อไปไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้ โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรพ่อหนูยังไม่เป็นไรเขาแค่กลับเข้าเมือง พ่อหนูเขากลับเข้าเมือง ไม่เป็นไรนะ ไปมานั่งนี่มามานั่งนี่มา เอา ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะ โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง คิดถึงพ่อเหรอ พ่อเขาคิดถึงพ่อนะผู้ชม ไม่เป็นไรนะ อุ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดียังแดงแก่ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องนะเป็นกำลังใจให้นะ ดียังไง นอนมานอนแล้วนอนแล้ว ไหนไปไปน้ำพักไป ไปไปตาม หืม ฮะ มามานี่มาไม่ต้องร้องนะ มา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  ดูกล้องเลยดูกล้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าน้องถอดเลยนะน้องถอดเลยนะ ไอ้หนู ขึ้นมานี่มา ขึ้นมานี่มา นี่เราเลยมีที่ให้นั่งอยู่ หนู ไอ้หนู สองเดือนฉันบุงเออหรือยัง เย้ เย้ท้องเรียกพ่อเย้ เย้เย้ท้องเรียก เป็นไร จึงพอเหรอ นึกว่าเยอะนะพอ ฮะ ฮะ เขาน่าจะเสียสตินะผู้ชมผมว่า เขาร้องไห้ไปหัวเราะไปนะยิ้มไปนะ น่าจะเกิดการเสียสติจากการที่ไม่ได้เจอคุณพ่อเขานานนะ <laughs> ผมไม่รู้กันนะเขาเป็นอะไรนะผู้ชม เป็นไร หืม อาการนี้นี่เกิดจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม คงจะคิดถึงพอนะหิวข้าวไหม ตีหัว อ๋อเองโดนตีหัวเหรอใครมันตีหัวเอง อ๋อไอคนข้างบนนู้นใช่ไหม ให้พี่ไปจัดการใช่ไหม ไม่ต้องเหรอ มันมันน่ากลัว โหเขาบอกว่าน่ากลัวนะ โอ้ท่านผู้ชม เขาดูหวาดกลัวมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> นี่นะท่านผู้ชมผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นอะไรนะ แผลกุ้งเป็นอะไรลูก หนูชื่ออะไร ฮะ เหมยนั่นแหละนะเหมยนั่นแหละ เยอะเออ โอ้ น้องชื่อน้องกะปินะ กะปินะพี่เรียกเองว่ากะปินะ โอเคน้องบอกว่าโอเคนะ ไปไปกินข้าวกันไป ไป พี่รู้แล้วว่ามีคนทำร้ายเองอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกินไปหาข้าวกินกัน กินไหม อืม อืม กินไหม ไป ฮะ ฮะ มุดท่อ กินข้าว เดินไปกินข้าว อืมเองอะแล้วตอนนี้เองกินข้าวยัง เอามีเหรอ เอาไม่ได้ คืออะไรอะ กินข้าว อีไอ ไปว่าอะไรอะ อ๋อเดี๋ยว กินข้าวที่บ้านพี่ก็ได้ เดี๋ยวหาข้าวให้กิน ฮะ อ๋อกลัวคนจะไปทำร้ายเอง ไม่มีไม่มีไม่มีคนทำร้าย ป๊าป๊า ป๊าป๊าเองกลับเข้าเมือง คือท่านท่านเมาคลีใช่ไหมป๊าป๊าเอง ท่านเมาคลีเขากลับเข้าเมือง เขาร้องไห้ตลกมากนะท่านผู้ชม ไม่ต้องร้องไห้แล้วไม่ต้องร้องไห้แล้ว ไม่ต้องร้องแล้ว ถ้าร้องไห้แล้วเขาเขามาจัดการเลยนะ เออเอ้ยเนี่ยเองร้องไห้แล้วเขาจัดการนะอย่าร้องไห้ดิ อย่าร้องไห้ ท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าผมมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะ ไปไปไปหาข้าวกินกันไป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  ไปไปไป ไปเราตามมาดีกว่า เดี๋ยวพาเขาไปกินข้าวกันนะ ดูแล้วน่าจะหิวนะ น่ะอีเบ้ยเหรอ
น่ะอีอ้วย
มามามา ไป เดี๋ยวไปข้างหน้าไป ไป หักหน้าหักหน้า โอ้ยเยอะเลยสม เอาเอาทำอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง ไปไม่ต้องเล่นแล้วไป ระวังนะ ไป เอ็งช้าเรามาทำร้ายเองนะ ขโมยด้วยมีคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเอาไปเล่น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 ไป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  ไม่มีไป วิ่งเข้าเรามีคนวิ่งตามมาเร็วไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ไปไปไปมีคนวิ่งตามมาไปวิ่งวิ่งวิ่งไปไปเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาไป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  ไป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  ต้องไงนี่นะทำให้เขารีบวิ่งนะไม่งั้นน่ะ เขาเป็นคนที่ระแวงมากนะท่านผู้ชมน่าจะโดนทำร้ายมาเยอะนะ มันจะพาเขากลับไปกินข้าวก่อน ไปไปไปมันไปแล้วมันไปแล้วไปกินข้าวกัน ถ้าเราไม่กินข้าวมันจะ มันจะมาทำร้ายเรา ใช่ ไป กินข้าว ไม่มีไป มันมาจากข้างล่างเราต้องรีบวิ่งไปข้างหน้า ไม่มีอะไรไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไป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 พูดเลยพูดเลยไป เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวจะพาเจ้าหนูคนนี้เนี่ยกลับไปกินข้าวก่อนนะ ดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนขี้ระแวงมากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าเขาได้มาอยู่กับผมนะเขาคงเขาคงจะดีขึ้นเอง ได้ได้เดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปกิน โอเค ก็นะเดี๋ยวจากกันไปก็ฝากขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามกันด้วย ก็ดูน้องนั่นน่าจะเป็นลูกของท่านเมาคลีจริงๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ